สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราอยู่ที่หน้างานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บ้านนกหลังนี้นะคะ ขนาดอยู่ที่สี่คูณสิบหกเมตร ยังไม่เปิดบ้านนะคะ ช่วงนี้กำลังเข้าระบบภายในค่ะ ที่นี่ตอนเช้าลมแรงมากนะคะ ตอนนี้พอบ่ายมาก็เริ่มดีขึ้น ภายนอกนะคะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นบริเวณรอบข้างนะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนนา นอกบ้านชาน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แถวแถวนอกหมู่บ้านประมาณเนี้ยนะคะ เป็นเหมือนบ้านสวน มีเลี้ยงวัวด้วยนะคะ ปลูกต้นกล้วย ด้านข้างก็เป็นทุ่งนาหมดเลย ตอนนี้ช่างของเรากำลังเข้าระบบภายในอยู่กำลังเดินสายไฟอยู่นะคะ